พุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธประชอดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงซวยศัตรูมหมดมวยสิ้นบรณา mm hmm. เปิดโลกเปิดจิตครอบจัก,กรวาลอำนาจลังไพศสานผู้คนเมต mm hmm. ตาเดินดงแดนกลขอองาศาสดาจงช่วยคำจุน